ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแนะนำนะครับในส่วนของการใช้พลังงานเนี่ยให้มันคุ้มค่ามากที่สุดนะครับในคลิปก่อนๆที่ผมทำลงไปเนี่ยก็คือได้แต่แนะนำนะครับว่าเออจะต้องไปลงอะไรแต่ในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้นะครับว่าการใช้พลังงานยังไงให้มันคุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่มันจะทำได้นะครับก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยฝากเพื่อนๆเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับอันนี้เนี่ยกดฟรีไม่เสียตังค์นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนนะครับก็สามารถสมัครเป็น member ได้นะทุกคนโอเคถ้ากดแล้วนะครับก็ไปรับชมกันได้เลยนะ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับต้องฟังทางนี้เลยนะครับร้านนี้เลย Pay to Win Top Up นะครับราคาถูกปลอดภัยและเติมง่ายมากๆเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ของเราเท่านั้นนะทางร้านเนี่ยก็มีเกมให้เราเลือกเติมมากมายเลยนะครับเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยก็ลองมาเลือกกันตรงนี้ได้เลยนะให้สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องผมเนี่ยสามารถคลิกที่ลิงก์และก็กรอกโค้ด โอ เอ็น เอส แซด ได้นะครับก็ใครที่กรอกให้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าแพ็คเนี่ยมีอะไรให้เราเลือกเติมบ้างนี่เนี่ยครับแพ็คในเกมเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับอย่างสมมติว่าผมจะเติม อาร์ เอ็ม Classic เนี่ยครับก็จะมีแพ็คให้เราเลือกสรรจุใจเลยนะอย่างสมมุติว่าผมจะเติมสามล้านนะครับนี่ก็หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะทุกคนนะครับเราก็สามารถกรอกโค้ดนี้ได้เลยนะครับ โอ เอ็น เอส แซด นะครับอ่าก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัวเลยนะครับแล้วก็สามารถเติมได้เลยเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ของเราเท่านั้นนะครับแล้วก็กดซื้อทันทีนะครับทุกคนปุ๊บมันก็จะขึ้นยอดมาให้ครบแบบนี้เลยแล้วก็กดสั่งซื้อไปนะครับโอเคประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะเติมเงินเนี่ยสามารถเติมได้เลยนะ มาครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับก็คือพลังงานเราเนี่ยจะมีด้วยกันสองแบบนะครับก็คือแบบที่หนึ่งนะครับจะเป็นแบบสีเขียวแบบที่สองนะครับก็จะเป็นสีส้มหลายๆคนอาจจะตกใจว่าเอ๊ะทำไมของผมเนี่ยไม่มีสีส้มไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยสีส้มจะเกิดขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อเรามีตัวละครใน ไอ ดี นะครับที่เลเวลหกสิบแล้วเราถึงจะมีตัวพลังงานสีส้มเกิดขึ้นมาให้เรานะครับแต่ทีนี้นะครับมันก็จะมีแยกย่อยออกมาอีกนะครับสำหรับพลังงานทั้งสองสีว่าทำไมมันถึงมีสองแบบนะครับแบบแรกเนี่ยก็คือพลังงานตามปกติที่เรามีทุกวันเลยแล้วก็แบบที่สองเนี่ยมันคืออะไรนะแบบนี้เนี่ยอันนี้นะครับที่เป็นพลังงานและมีหลอดเขียวๆตรงนี้เนี่ยมันคือพลังงานที่ถูกสะสมไว้นะครับอย่างสมมุติว่าในวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ลงดันอะไรเลยนะครับพลังงานเต็มหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ อ่าในวันรุ่งขึ้นนะครับมันจะย้ายพลังงานจากฝั่งนี้มาไว้ตรงนี้ครับทุกคนนั่นหมายความว่าเราจะมีพลังงานสะสมนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบและวันต่อไปเราก็จะมีพลังงานที่ใช้ในวันนั้นอ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบนั่นเองทุกคนอันนี้เนี่ยมันก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นเกมหนึ่งวันแต่ก็ไม่ได้เสียพลังงานไปนะครับเพราะว่ามันจะมาสะสมอยู่ตรงนี้นั่นเองครับทุกคนอ่านี่แหละเป็นข้อดีของตรงนี้นะครับโอเคเมื่อทุกคนรู้แล้วนะครับว่าเออพลังงานเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็พลังงานสีส้มเนี่ยหามาได้ยังไงก็คือตรงนี้แหละทีนี้การใช้พลังงานเนี่ยนะครับมันจะ มีหลากหลายเทคนิคหลากหลายสไตล์การใช้มากเลยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวของผมแล้วเนี่ย ผมจะไปใช้อะไรบ้างนั้น อ่ะ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ไปที่ดาบนะครับ ไปที่ผจญภัย ในส่วนของตรงนี้เนี่ย อย่างที่ในคลิปก่อนๆที่ผมเคยทำลงไว้นะครับ ผมก็จะมาเก็บในส่วนของตรงนี้นะครับเนี่ยผู้ทำลายโกลาหลนะครับ ถ้าตรงนี้ก็คือนรกแห่งห้วงลึกนะครับ เราจะมาเก็บเกรดตรงนี้ให้มันเต็ม อันนี้เนี่ยคือเทคนิคที่ผมใช้ในทุกๆครั้งนะครับ ในทุกๆวันก็คือเก็บตรงนี้ให้เต็มเพื่อที่อะไรเพื่อที่ว่าเรานะครับจะสามารถได้รับนะในส่วนของชุดทองกรอบทองไอเทมทองต่างๆที่แล้วแต่ว่าจะเรียกนะครับ ก็คือเราจะได้รับเมื่อเราเก็บเกรดครบนะครับ มันจะเป็นการันตีให้เรานั่นเอง ส่วนอธิษฐานตรงนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้รับเหมือนกันนะครับ นี่ถามว่าเราจะได้รับไอคริสตัลตรงนี้ได้ยังไง เราก็สามารถไปซื้อได้นะครับ โดยการที่เราเนี่ยไปซื้อได้จากศูนย์การซื้อขายนะ หรือว่าร้านค้าที่เป็นมิติว่างเปล่า หรือว่าแยกอุปกรณ์ epic นะครับนะครับ ถ้าเราอยากได้ตัวคริสตัลตรงนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่จะได้ใช่ไหมถ้าเราแยกทีนี้เนี่ยเราก็แค่ไปซื้อครับ โดยการไปที่ศูนย์ซื้อขายตรงนี้ยังไม่มีวางขายเลยนะครับ อ่ะไม่เป็นไร เรากดใหม่ เราไปที่ร้านมิติว่างเปล่านะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถซื้อได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าราคามันค่อนข้างรุนแรงเว้ยทุกคน ราคามันราคา แปดหมื่น อ่ะต่อหนึ่งชิ้นนะครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราสามารถซื้อได้สูงสุดเพียง หนึ่งร้อย ชิ้นเท่านั้นนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่เล่นสายฟรีเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเหนื่อยมากๆนะครับในการทำแบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นสายเติมซื้อได้เลยครับ วันละ แปด เอ็ม นะทุกคน ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ประมาณ สี่ เอ็ม ห้า เอ็ม ประมาณ ห้า เอ็ม นะครับ ผมสามารถซื้อได้ ผมจะซื้อสัก สิบ อันก่อนนะครับ สิบ อันเนี่ยก็ประมาณ แปดแสน ถูกไหมนี่ แปดแสน ถ้า ร้อย อันเนี่ย สมมุติว่าผมจะซื้อ ร้อย อันมันก็คือ แปด ล้าน ทีนี้ผมมีตังค์อยู่ประมาณนี้ อ่ะ ผมจะซื้อ ห้าสิบ ชิ้นนะครับ อ่ะ ปึ๊บ อ่า ผมจะได้ในส่วนของผลึกมาแล้วทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้น เงินผมเหลือแค่ล้านเจ็ดนะครับ ทีนี้เนี่ยเราสามารถใช้ได้ยังไง เราก็แค่เปิดตรงนี้ แล้วก็กดใช้ไปครับ นี่ผลึกปณิธานห้วงลึกนะครับ อ่า โอเค เราก็ไปดูในส่วนของการผจญภัยมันมาหรือยัง นี่ครับ เรากดอธิษฐานไปเลยทุกคน นี่ แล้วเราก็ใส่จำนวนที่เราต้องการเข้าไปนะครับ ปึ๊บ อ่า เท่ากับว่ามีโอกาสเพิ่มขึ้น สิบ เท่านะครับ สิบ เท่าในการที่จะได้รับตรงนี้มา แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไอ้สิบเท่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ แต่ในกรณีนี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่เราได้รับเจ้าของชิ้นที่เราอธิษฐานไปเนี่ย หินตรงนี้เนี่ยมันจะถูกรีเซ็ตนะครับ กลับมาเป็นศูนย์ แต่ถ้าเราลงไปแล้วเนี่ยแล้วมันยังไม่ได้รับของที่เราอธิษฐานไว้เนี่ย หินตรงนี้เนี่ยก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเออมันอธิษฐานแล้วมันลงได้นะนะครับอ่ะแต่ว่า อันนี้เนี่ยเราจะใช้ในส่วนของการลงตรงนี้ให้หมดเลยก็ได้นะครับ แต่ก่อนที่จะลงให้หมดเนี่ยผมขอเก็บไว้สัก ยี่สิบ นะทุกคนก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่เราจะใช้กับกลหนนี้นะครับ แล้วก็อีก ยี่สิบ ให้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดู ทีนี้เดี๋ยวผมขอลงอันนี้ก่อนนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูนะว่าเออมันได้จริงๆหรือเปล่า และไอหินตรงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่เรากดอธิษฐานไปเนี่ยมันหายไหมไปเราไปท้าเดี่ยวเลยเลยครับ เรา ใส่เดี่ยวก่อนเลย ผมไหวอยู่แล้ว ชิวๆไป let's go จิบจิบครับ ลงคนเดียวเนี่ยง่ายแบบเนี้ย ง่ายก็บ้าแล้ว <laughs> มันถึกจังวะ โอเค พร้อมนะทุกคน let's go มา ตามด้วยฮิวแล้วก็กด คิว
Be at peace.
อันติ
The sacred rain shall cleanse all.
เรียบร้อยฮะ นี่ครับทุกคน ปึ๊บ เก็บของ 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 อ่า นี่นะครับ เราจะไม่ได้รับของที่เราต้องการนะ แต่ก็จะได้พวกชิ้นส่วนอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับทุกคน แล้วก็เงิน เงินจากแมปนี้เนี่ยได้อยู่ประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆ ในกรณีนี้เนี่ย สมมุติว่าทุกคนคิดตามผมนะ ถ้าเราเอาตัวรองนะครับ มาฟาร์มเนี่ยนะ วันหนึ่งเนี่ย โอ้โห กี่แสนนะ ลงสัก มัน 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 ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ ใช่ป่ะ เท่ากับว่าได้เจ็ดรอบ เจ็ดรอบ เพราะว่าผมกดคูณด้วย อ่า มันจะได้หกรอบก่อน อ่ะ หกรอบก็ ร้อยยี่สิบ นะครับ หกรอบก็ ร้อยยี่สิบ เท่ากับว่า แปดหมื่น ตีซะว่า เก้าหมื่น แล้วกัน เก้าหมื่น คูณหก ก็ห้าสี่ห้า เก้าหก ก็สิบสี่ ห้าแสนสี่แล้วครับทุกคน คือวันวันหนึ่งเนี่ย ถ้ามีหลายๆตัวมานั่งฟาร์มเนี่ย โอ้โห อย่างรวยครับ มันไม่ได้มีแค่ว่าได้เงินอย่างเดียวนะครับ เราสามารถหาเงินหาเพชรได้จากเงินตรงนี้ด้วย เกมนี้เขาทำระบบออกมาค่อนข้างดีนะ คือสายฟรีก็อยู่ได้ สายเติมก็ไปได้ไกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ทีนี้ครับเรามาดูก่อนว่าเราได้ของไหม เราไม่ได้ใช่ไหม และทีนี้นะครับ ไอ้ที่ว่าเป็นข้อคอรหาของเรานะครับ ว่าไอ้ตัวคริสตัลตรงนั้นเนี่ยมันถูกใช้หรือเปล่า มาดูกัน คริสตัลอธิษฐานเนี่ยครับ นี่ครับ มันยังอยู่เหมือนเดิมเลยทุกคน นั่นหมายความว่ายังไงก็คือได้รับแน่ๆทุกคนครับ สำหรับในส่วนของของนะ ถ้าเรากดอธิษฐานไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่ามีเงินเราก็ทุ่มซื้อไอ้ตัวนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่เราได้รับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะถูกรีเซ็ตเป็นศูนย์ทันทีนั่นเองทุกคน นี่ครับทุกคน อันนี้เนี่ยก็จะเป็นจำนวนนะครับที่เราจะต้องลง แล้วมันจะมีแบบคล้ายๆการันตีอ่ะ อ่ะ นี่เลย อย่างอาวุธนะครับ อาวุธทุกคลาสเลยนะครับ จำนวนรวมเนี่ยก็คือ ยี่สิบสอง เราต้องลงประมาณ ยี่สิบสอง นะครับ โอกาสที่จะได้ก็คือ หกจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ แล้วก็โอกาสต่อชิ้นนะครับ ก็คือ ศูนย์จุด จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ การลงทุนสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย นะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถลงหินได้ทั้งหมด สองร้อย ชิ้น แล้วก็โอกาสเมื่อลงทุนเต็มก็จะขึ้นอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ การันตี สองพัน นั่นแหละครับ ก็คือถ้าเราลงทั้ง สองพัน เนี่ย ผมคิดว่ายังไงก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นชิ้นอื่นเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นชิ้นอื่น สมมุติว่าในกรณีนี้เนี่ย ผมต้องการอธิษฐานชิ้นอื่นเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ มั้ง เดี๋ยวนะ อ่า มันจะอยู่ประมาณ ห้าร้อย ชิ้น อ่า เราต้องใช้คริสตัลทั้งหมด ห้าร้อย ชิ้นนะครับ นี่แหละทุกคนครับ มันก็จะต้องสุ่มกันไปแบบนี้นะ <laughs> โอเค แล้วก็เกรดตรงนี้ก็จะเพิ่มด้วยเช่นกัน อ่ะ ทีนี้นะครับ ผมลงพลังงานจะหมดแล้ว เหลือ ยี่สิบ นะครับ ทุกคน ต่อไปที่เราต้องไปใช้เนี่ยคืออะไร ให้เรามาที่แมปนี้ครับ ท้าทาย ไปที่โลกทดลองมิติว่างเปล่านะครับ จากนั้นเนี่ยไปที่รัง ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครยังลงไม่ได้นะครับ ก็ไปทำตามพวกนี้มาก่อน ก็คือผิวน้ำนะครับ เก็บอันนี้เพื่อจะไปคราฟของ ให้ลงอันนี้ได้ คือลงหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะได้ทั้งหมด สี่สิบแปด ชิ้นนะครับ เราก็เอามาคราฟของม่วง แล้วก็มาลงอันนี้ต่อนะครับ เพราะว่าของม่วงที่เราได้คราฟจากตัวนี้เนี่ย มันจะมีพลังป้องกันเวทเนี่ยต้านทานเวทเนี่ยนะครับ สองร้อยห้าสิบ รวมแล้วเนี่ย แปด ชิ้นมันจะได้พอดีเลยครับ สองพัน อ่ะ พอลงเสร็จแล้วเนี่ย เก็บชุดทองหรือว่าอันนี้เนี่ยคราฟมันเป็นชุดทองแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถมาลงอันนี้ได้ เท่านั้นเลยทุกคน อันนี้เนี่ยลงวันละครั้งพอนะทุกคนครับ วันละครั้งพอ เพราะว่านี่เลยครับ มันจะมีโอกาส drop ของมากกว่าไอในส่วนของที่เราไปลงเมื่อสักครู่นี้ โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลงรังนะครับ อืม ตาย โอเค ทุกคนครับ มาดูของกัน นี่ไง หมายว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้รับมากกว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเค ทุกคนก็นี่แหละครับ แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีพลังงานสีเขียวก่อนนะ ถ้าเกิดเราไม่มีสีเขียวแล้วเรามาลงเนี่ย มันจะไม่ได้รับในส่วนของไอเทมสีทองนะครับ มาพอเรามาลงแล้วเนี่ยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็คือวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถลงได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ เพราะว่ารางวัลในวันนี้เนี่ยมันได้หมดไปแล้ว แล้วก็สัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราสามารถลงได้ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ที่จะได้รับรางวัล อันนี้เนี่ยก็ต้องไปลุ้นดวงเอาเอง อ่ะ โอเคครับ ทุกคนก็นี่แหละวิธีการใช้พลังงานให้คุ้มค่ามากที่สุดสำหรับผมนะครับ ในหนึ่งวันก็คือเราต้องลงแบบนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้รับสีทองเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากที่พลังงานเราเหลือนะ ถ้าเกิดใครไปลงอันเมื่อสักครู่นี้ก่อนเนี่ยเป็นอันแรกนะครับ พลังงานก็จะเหลือก็มาทุ่มกับอันนี้ไปเลยครับ ให้มันเกรดให้มันเต็มนะ โอเค ผมจะท้าทายนะครับ ลงอันนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าพลังงานจะหมดนะครับ พอพลังงานหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะได้รับเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับไป นี่ครับทุกคนเราได้การันตีมาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ drop มาหนึ่งชิ้น อ่า ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าผมนะครับได้ตรงสายมาหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือตรงนี้ในส่วนของรองเท้านะครับ ตรงนี้เลยนี่ดูยังไงว่าตรงสายนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมมีบอกอยู่นะ ก็คือนี่ครับ ให้เรามาอ่านในส่วนของ status เสริม ตรงนี้เนี่ยมันจะบอกอยู่นะครับว่าเมื่อเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยผมได้มาแล้วนะครับ เป็นรองเท้าของ scytheguard นะครับ ก็คืออาชีพผมนี่แหละ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นของ Magic Blade นะครับ ก็คือไม่ใช่นะ อันนี้เนี่ยสามารถย่อยได้เลยถ้าเกิดไม่ได้ใส่นะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าอธิษฐานเนี่ยเป็นยังไง อธิษฐานนะครับ ความคืบหน้าเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าเราทำแล้วมันไม่สำเร็จเนี่ย มันจะมาทบทบทบกันอยู่อย่างนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันครบตามจำนวนที่มันบอกเนี่ย เราก็จะได้รับในส่วนที่เราอธิษฐานไว้เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือได้แน่ๆนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยผมหมดแล้วนะครับ ก็จะต้องลงเพิ่มเพื่อที่จะเก็บ stack ใหม่ โอเค ถ้าผมลงอีกเนี่ยมันจะใช้พลังงานแล้ว แต่ว่าโอกาสที่จะได้ของทองเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไปเก็บไว้ลงในวันต่อไป จะใช้พลังงานสีส้ม โอเคครับทุกคน ผมทดสอบให้แล้วนะครับว่าถ้าเราพลังงานสีเขียวหมดเนี่ย แล้วเรามาลงนะครับ ในส่วนของเกรดตรงนี้เนี่ยจะไม่เพิ่มนะ เพราะฉะนั้นนะครับก็คือลงได้แต่ว่ามันจะไปเก็บในส่วนของที่เป็นพวกจิ๊กซอว์ต่างๆพวกนี้นะครับ นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นเกรดตรงนี้การันตีของทองเนี่ยจะไม่ drop เลย ไม่ขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ และของทองก็จะไม่ drop ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าอยากลงอะไรอยากจะเก็บฟาร์มตรงไหนเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมก็คงจะมาเก็บในส่วนของอันนี้แหละ ซึ่งเราสามารถใช้พลังงานนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่เรามีเนี่ยฟาร์มของตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะไปลงตรงอื่นเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมาลงตรงนี้แหละ เอาละครับทุกคนในคลิปนี้เนี่ยผมก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย อันนี้เนี่ยกดฟรีไม่เสียเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสมัคร Membership ได้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณมากๆ